สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับพบกันเช่นเคยครับกับผมเฮียอาร์มคนรักรถโคราชนะครับ ครับผมวันนี้เราอยู่กับเจ้า Mazda สามสองสาม protege เครื่อง หนึ่งจุดหก เกียร์ออโต้นะฮะ คันนี้ตัวรถเป็นปี ศูนย์สอง นะครับ เริ่มต้นด้วยสีรอบคันนะ สีรอบคันสวยเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับเพราะว่าเฮียอาร์มเก็บสีให้เรียบร้อยนะฮะ นี่ครับสวยเงางามแบบนี้เลยนะฮะ จะมีเหลือตำหนิบ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะรอยโคงรอยขูดนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะฮะ นะครับ สีสันก็จะสวยแบบนี้นะฮะ ย้ำนะครับว่าเก็บสีเก็บรอยตำหนิริ้วรอยรอบคันให้เรียบร้อยนะฮะ ท่านเอาไปใช้งานแบบหล่อๆจบๆได้เลยครับ เดี๋ยวไปดูหลังคาครับ หลังคาประมาณนี้นะฮะ อ่าเดี๋ยวสีด้านข้างนะครับ ก็จะมีนิดๆหน่อยๆนะครับรอยอย่างนี้บ้างนะฮะนี่นะฮะนิดๆหน่อยๆ แต่โดยรวมแล้วสีก็ ถือว่าเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะสวยงามรอบคันนะครับ รถผมเก็บงานซ่อมบำรุงให้เรียบร้อยนะฮะ คันนี้ก็สารหล่อลื่นเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของช่วงล่างข้างหลังที่มันดังก็เก็บให้เรียบร้อยนะแล้วก็เปลี่ยนล้อแม็กนะฮะ ล้อเดิมถอดออกนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นล้อแม็กขอบสิบห้านะครับ แบบนี้นะฮะ อันนี้ยางดอก หลังก็ประมาณนี้นะครับดอกมีนะฮะอ่าเดี๋ยวให้ดูยางดอกหน้านะครับ ยางดอกด้านหน้านะครับ อึ๊บเห็นไหมครับอ่า ก็รถพร้อมใช้งานทางไกลนะครับแล้วก็พร้อมขับส่งทุกจังหวัดทั่วไทยนะฮะ คันนี้เฮียอาร์มตั้งราคาขายอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาพูดคุยต่อรองได้ครับแค่ท่านมาดูรถ ท่านชอบท่านพร้อมจบถูกใจราคาคุยกันได้ฮะ กุญแจนะครับกุญแจได้มาดอกเดียวนะ สวยงามครับรถราคามอเตอร์ไซค์ฮะราคา ห้าหมื่นเก้าพัน นะฮะ ได้สีสันสวยงามแบบนี้เดี๋ยวไปดูด้านในครับ ภายในนะครับแผงประตูสวยแบบนี้ทุกบานนะครับ ภายในค่อนข้างจะคลีนและกริปมากนะฮะ นี่ครับแผงคอนโซลหน้านะฮะ เครื่องเสียงเดิมติดรถนะครับเกียร์ออโต้นะฮะ นะครับเบาะเฮียอาร์มหุ้มให้ใหม่เรียบร้อยเลยนะครับ ทุกส่วนในรถก็ซักฟอกให้ใหม่นะเคลียร์ความสะอาดใหม่หมดนะย้ำนะครับเบาะก็หุ้มให้ใหม่นะ อ่านี่นะครับ ตึงแน่นอนครับเพราะว่ายกมาหุ้มข้างล่างนะ ไม่ได้สวมทับแบบปกตินะฮะ ฝ้าเพดานสะอาดตานะครับนี่นะ เดี๋ยวให้ดูสภาพพรมนะครับ อ่าพรมประมาณนี้นะครับพรมสวยนะฮะ รถสะอาดนะครับ มาดูอีกฝั่งฮะนี่แผงประตูสวยนะครับ ผมบอกก่อนนะครับว่ารถผมก็ไม่ได้ขายตามสภาพนะฮะผมเก็บงานก่อนขายนะครับรถรถอายุอานามหลายปีนะฮะ ถ้าไม่เก็บงานก่อนขายยังไงก็ดูไม่สวยดูไม่ได้แน่นอนนะ เอาเป็นว่าเครื่องดีแอร์เย็นนะครับ ทางไกลสบายนะฮะ ช่วงล่างไม่มีดังนะครับ ช่วงล่างชุดหลังที่ดังเฮียอาร์มก็เก็บให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ นะครับ ช้าๆชัดๆนะครับ ย้ำนะครับราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะพูดคุยต่อรองได้นะครับ พร้อมขับส่งทุกจังหวัดทั่วไทยนะฮะ อยากได้รถใช้งานสภาพสวยๆนะครับติดต่อมาได้นะฮะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า แปด ครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์นะฮะ นะครับ แอร์เย็นนะครับแอร์เย็น รถนะครับเลขมาอยู่ประมาณ สองแสนหนึ่ง นะฮะเดี๋ยวหน้าจอมันจะจางหน่อย เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมเปิดจอให้อ่า เนี่ยสองแสนหนึ่งเห็นไหมครับ มองในกล้องจะไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะหน้าจอฟิล์มมันค่อนข้างจะ ไม่ค่อยดีนะฮะแต่ว่าตัวเลขมองเห็นครบนะฮะถ้ามองตาเปล่านะครับ เกวัดทุกอย่างก็ใช้งานได้ครบนะฮะแอร์เย็นนะครับวิทยุยังใช้งานได้นะครับ รถสวยนะฮะผมบอกก่อนว่ารถสวยนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับราคาพูดคุยต่อรองกันได้ครับ เอาเป็นว่า เอาไปใช้ท่านไม่ต้องไปซ่อมอะไรนะฮะก็ทำให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันนะฮะ นี่ครับห้องเครื่องนะฮะประมาณนี้นะครับ รถก็เครื่องนิ่งๆดีๆนะฮะ ย้ำนะครับว่ารถพร้อมใช้งานทางไกลนะแล้วก็พร้อมขับส่งทุกจังหวัดทั่วไทยนะครับสนใจยังไงก็ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า แปด นะฮะ อยากได้รถใช้งานก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะฮะ พร้อมขับส่งทุกจังหวัดทั่วไทยนะครับค่าส่งก็ตามระยะทางนะฮะ เงื่อนไขในการส่งก็ดูในหน้า Facebook นะครับแล้วก็หน้า YouTube นะที่ผมแจ้งไว้นะฮะ หรือจะโทรมาถามผมได้เลยครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า แปด นะฮะ มาเอาไปใช้กันครับ กันแดดกันฝนนะฮะวิ่งต่างจังหวัดท่องเที่ยวได้สบายนะครับคันนี้ โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะฮะสวัสดีครับผม